นี้ผมตัดมาจากใน live stream นะครับ นี่สิ่งตกทอดมาละ มาครับได้เวลา เดี๋ยวผมจะอัพเฉลี่ยนะ เช็คแป๊บนึง อัพก่อน30หมดแล้ว อันนี้ยัง โอเค30เหลือ700,000แล้วเมื่อไหร่ไอตัวกลางไม่ปลดครับ ผมรอมานานเนี่ยตัวกลางเนี่ย เซิร์ฟจีนก็ยังไม่มี เอาเรียบร้อยผมอัพเลย โอเคโอเคเข้าใจละ อัพก่อนแป๊บหนึ่ง พลังน่าจะเด้งเยอะเลยทีเนี้ย มังกรอย่างที่ จริงครับจริง แต่ผมว่าชุดไม่เข้านะ เรียบร้อย เดี๋ยวกลับมาอัพตัวนี้ใหม่ เมื่อกี้ผมลืมเลยเนี่ย อัพถึงไหนเนี่ย ครับ ผมว่าไอ้สิ่งตัวทอดอะผมว่าอัพเฉลี่ยคุ้มกว่านะ จะพอไหมเนี่ย ได้พอขึ้น60ป่ะ น่าจะพออยู่มั้ง พลังจะได้เด้งอีกนิดนึงอะ เอ้า ผมเพิ่งเห็นไอ้ตัวนี้มันเพิ่มด้วยเหรอ เนี่ย แต่นอกนั้นไม่น่าเพิ่มแล้วมั้ง อันนี้เพิ่มปะ อันนี้เพิ่ม สองชิ้นนี้เพิ่มนะท้าฟิลอ่ะ งั้นก็แปลว่าถ้าอัดตัวนี้ได้ก็อัดนะเนี่ย อัดตามเลยอะ เพิ่งเห็น แต่นอกนั้นก็อาจเฉลี่ยครับนอกนั้นอะ ผมเพิ่งเห็นว่าตัวเลขมันเพิ่มนะเมื่อกี้ ไม่เคยดูเลยอะ นี่แล้วผมกลับมาอัพ damage รู้เหมือนกัน ก็แปลว่าคุ้มครับถ้าอัพ ไอ ของตัวเนี้ย เนี่ยเป็นอัพเป็นของสายฟ้า แล้วทิ้งทุกอย่างไว้สักเวล40อ่ะ แล้วกลับมาอัพตัวเนี้ย damage เพิ่มเยอะมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมหาค่าพลังแป๊บนึง ผมได้ใกล้900,000ละ น่าจะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะครบแล้วมั้ง900,000อ่ะเนี่ยผมขาดอีก20,000เองนะ พรุ่งนี้ก็ครบแล้ว นี่แล้วผมขาดอีก2,000เป๊ะ ไม่ใช่ดิ1,000เนี่ยถ้า1,000เนี่ย แต่ผมไม่ได้จากตัวนี้ไง ไม่งั้นผมพลังก็พุ่งอีกนิดนึงอ่ะเนี่ยผมมีอยู่9เนี่ย ขาดอีก1เอง อ่ะถ้าคนดูชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ